วอล์กทัศนศึกษามนเริ่มจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทุกคนนะคะไปทัวร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร ใครอยากรู้บ้างวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
เริ่มต้นกันที่ฐานแรกนะคะ เราจะมาพบกับฐานห้องเก็บตัวอย่างชีวภาพค่ะ ซึ่งในห้องนี้เนี่ยนะคะแล้วมันจะประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆของคน ไม่ว่าจะเป็นมือ เท้า อวัยวะภายใน หรือแม้แต่ร่างของอาจารย์ใหญ่ค่ะ
ในส่วนของแลบที่สองนะคะ ก็คือมันจะเป็นแลบเกี่ยวกับการตอบสนองของร่างกายนะ ไม่ว่าจะเป็นวัดหัวใจตีเข่า แต่ที่เราถ่ายมาเราถ่ายมาแต่วัดหัวใจแหละ แล้วก็ฐานต่อไปเป็นฐานเพาะเชื้อ เขาจะให้เราเนี่ยนะไปนั่งส่องกล้องค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะทำให้เรานะคะได้รู้ว่าเออเนี่ยแบคทีเรียตัวนี้มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อย่างในรูปก็คือแบคทีเรีย L. coli นะคะ หรือ E. coli นั่นเอง และนี่ก็คือบรรยากาศในห้องค่ะ เพื่อนๆน่ารักมาก อาจารย์น่ารักมากๆเลย จากนั้นนะคะเราก็จะเดินลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะไปดูฐานต่อไปนั่นก็คือฐานที่สามค่ะ ฐานที่สามนะคะ เป็นการตรวจปัสสาวะค่ะ ดูว่าแบบเออปัสสาวะเนี่ยนะคะ ผิดปกติหรือเปล่า และแน่นอนค่ะว่ามีคนผิดปกติเพื่อนเราเอง
แล้วก็นะคะเพื่อนเราได้หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าเอ็นดูเนาะ จากนั้นนะคะเราก็มาฟังบรรยายค่ะว่าแบบเออเนี่ยแต่ละคณะนะมีอะไรบ้าง แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะไปกินข้าวค่ะ และนี่แหละไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ ก็คือการ eat eat นะคะทุกคน กับข้าวที่เรากินก็จะมีเอ่อไก่ ไก่ ไก่แซ่บกับไก่เกาหลีค่ะ แล้วก็ไปพักกันรีแลกซ์นิดนึง สิ่งนี้นะคะเรียกว่าบักฮอตค่ะ และจากนั้นเราก็จะไปทำการพักผ่อนอย่างแท้จริงที่เซ็นทรัลพิษณุโลกค่ะ และแน่นอนว่ากรุ๊ปเรามานี้ไม่ธรรมดาไม่เคยเหมือนใคร มาเพื่ออะไรเนอดูหนังสือการ์ตูนค่ะ ดูหนังสือการ์ตูนนะคะ แล้วก็ซื้อโดนัทกลับบ้านไปพร้อมกลับบ้านละ ถ้ากิจกรรมหน้ามีอีกเราจะกลับมาอัปเดตเรื่องราวสนุกสนานแบบนี้กันใหม่ในคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย